สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างปุ๋ยนะครับ รถคันนี้นะครับที่ผมกำลังจะ เข็นออกไปนี้นะครับ เป็นรถของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ก็นำไม้ผมนะครับ รถนี่ ประกอบมาเป็นชิ้นแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ไม่สามารถขี่ใช้งานได้นะครับ เครื่องยนต์ก็ถอดแยกเป็นชิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเครื่องยนต์ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยจะต้องนำรถออกไปใส่เครื่องเพื่อทดสอบนะครับ หลังจากที่เราทดสอบเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเช็คอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้มันขี่ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าสภาพรถก็เห็นนะครับ อย่างนี้นะครับ เราต้องทำให้มันสามารถ ตรวจสภาพแล้วก็ต่อทะเบียนได้นะครับ ของทุกอย่างใส่มาแบบใส่มาเฉยๆแต่ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ที่ผมได้ ประกอบไปนั้นมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เครื่องก็ยกขึ้นเสร็จเรียบร้อยขัน น็อตยึดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบท่อเสียเรียบร้อยแล้วก็ มาทำที่ ระบบไฟกันต่อนะครับ อันนี้ก็แปลงเป็น ซี ดี ไอ ตามสูตรที่ผมใช้นะครับ ก็แปลงใส่ คอยหัวเทียนของ เค อาร์ นะครับนี่ ก็เจาะย้ายตำแหน่งใหม่นะครับ เดี๋ยวเรา นำล้อแม่เหล็กมาใส่นะครับ แล้วก็ ไปเช็คไฟกัน แล้วก็ที่เหลือก็จะประกอบคาร์บูเรเตอร์ แล้วจะมาลองติดกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับ จะติดไหมนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นี่โอ้โหพูดง่ายๆเลยว่า มาเป็นเข่งนะครับ มาเป็นเข่ง เครื่องก็ อะไหล่รวมมาเป็นเข่งนะครับ จะติดหรือเปล่า ติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอะไหล่ข้างในเครื่องบางจุดผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่บางจุดก็ต้องเป็นของเดิมไว้อย่างพวกเฟืองเกียร์นี่ยังใช้ของเดิม แต่พวกลูกปืนในเครื่องก้านสูบ ลูกสูบ ลูกเบี้ยวอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เพื่อที่เวลาเรา ทำงานแล้วจะเกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมขันน็อตยึดจานไฟให้เสร็จแล้วก็ไปใส่คาร์บูเรเตอร์กัน แล้วก็เติมน้ำมันเช็คระบบไฟแล้วก็ไปสตาร์ทกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูระบบไฟกันครับ มาดูไฟกันนะครับนี่ อ่า ไฟมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ โอเค ใส่คาร์บูเรเตอร์เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ มาลองลุ้นกันดูนะครับว่า จะติดไหมนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นการ ติด run แรกเลยนะครับ เป็น run แรกจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันลงมาก่อนนะครับ ระหว่างรอนี่เดี๋ยวเรามา เช็คไฟ ว่าออกจากหัวเทียนหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคนะครับ ออกนะครับนี่ น้ำมันยังไม่ยอมลงเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมน้ำมันไม่ลงนะครับ โอเค เมื่อกี้น้ำมันไม่ลงนะครับ แต่ตอนนี้มาแล้วนะครับ มาแล้ว ใส่เทียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะติดหรือเปล่านะครับ คาบูนี่ก็ยังไม่ได้ล้างแต่ อาศัยว่าเช็คดูแล้วมันก็ยังไม่อุดตันนะครับ ก็ติดนะครับแต่เดี๋ยวลอง ปรับรอบเดินเบาก่อน เดินเบาได้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวปล่อยให้เดินเบาทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเร่งดูนะครับ โอเคผมก็เดินเบาเครื่องไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับเครื่องเดินเบาได้นะครับ เดี๋ยวลองลดรอบนิดนึง นี่นะครับนี่ เดี๋ยวลองเร่งดูนะครับ เร่งได้เลยนะครับเร่งได้เลยถือว่าโอเคนะครับระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไงก็ต้องปรับจูนคาบูหรือปรับจูนเครื่องยนต์อีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการติดรันแรกก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ